เอาค่ะ ตอนนี้เราก็เข้า
ลง
ดับเบิลยู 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 คนละครึ่งเนาะ พอเสร็จเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาสาวอีสานกดเลยค่ะ
ลงทะเบียนรับสิทธิ์
ค่ะ พอลงทะเบียนรับสิทธิ์ปุ๊บ ก็มีสำหรับประชาชน แล้วก็สำหรับร้านค้า เราก็เลือกสำหรับประชาชน แล้วก็
เราผ่านแล้ว
พอดีสาวอีสานผ่านแล้วก็เลย คนที่ยังไม่ได้ก็กดลงทะเบียนรับสิทธิ์เนาะ หากท่านได้รับสิทธิ์มีการใช้โครงการเฟสหนึ่งหรือเฟสสองท่านจะได้รับสิทธิเข้าร่วมโครงการชอบดีมีคืน ลงทะเบียนสิทธิ ที่เข้าไปค่ะ อ่า ตอนนี้ก็จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะคะ สายสารเลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ อ่า เลื่อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมี นี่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 ตรงนี้ติ๊กเข้าไปค่ะ
ติ๊กตรงไหน
ข้าพเจ้าได้อ่านน่ะ
อันนี้ค่ะ
บนยืน บนยืนยันน่ะ
อ๋อเนี่ย
อ่า แล้วก็ยืนยันค่ะ ยืนยัน ยืนยันนะคะ พอยืนยันปุ๊บ มันก็จะให้กรอกคำนำหน้าเนาะสายสารเลื่อนขึ้นไปค่ะ
อืม ลงทะเบียน
ลงทะเบียน
คำนำหน้า แล้วก็ชื่อนามสกุล
ใช่
เลขบัตรประชาชน
ต้องกรอกให้ครบเนาะ
รหัสหลังบัตรต้องเอาให้ครบ
อ่า
วันเดือนปีเกิดต้องเอาให้ครบแล้วก็
เกิดปีอะไร เดือนอะไร วันที่เท่าไหร่เนาะ
หมายเลขโทรศัพท์เพื่อยืนยัน โอที
เดี๋ยว
พี
โอ ที พี เขาก็ส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์เนาะ ถ้ามีอีเมลก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ อ่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป แล้วก็กดลงทะเบียนแค่นี้เอง แล้วก็รอรหัส โอ ที พี
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้รอบที่สอง
อะไรคะ เฟสสองค่ะอันนี้ ตอนนี้ขณะเวลาอยู่ที่หก หกโมงสิบเก้านาที
ลงไปแล้วรอบหนึ่งยังไม่ได้รหัส
ผ่านไปสิบเก้านาทีก็ยังไม่ได้รหัส โอ ที พี
อันนี้คือรอรหัสเนาะ
ใช่ค่ะ
คนละครึ่งเด้ ชัดไหมคะ นี่ เพื่อนๆลงกันหรือยัง มันลงเด้อค่ะ อันนี้รอรหัส โอ ทีพี
โอ โอ ที พี
ส่งมาให้ อันนี้หมดไปแล้ว สิบนาทีแรก อันนี้เข้านาทีที่
หนุ่มเหนือผ่าน พอไปดูสิทธิ์ มีคนได้สิทธิ์ไปแล้ว แปดแสนกว่าคน
แปดแสนกว่าใช่ไหม
ใช่ ภายใน สิบเจ็ดนาทีเมื่อกี้
เออ เหลือสาวอีสานบ่ทันได้ รอ รอรหัส รอกรอกเลข โอ ที พี อยู่ เพราะว่าขั้นตอนลงทะเบียนมาฮอดขั้นนี้แล้วเนาะ รอหมายเลขยืนยันอย่างเดียวตอนนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีของหนุ่มเหนือเข้าไปดูผ่านไปแล้วแปดแสนกว่าใช่ไหม
ใช่ สิทธิ์เหลือสี่ล้านกว่าสี่ล้านหนึ่ง
อ๋อ สิทธิ์ตอนนี้เหลือสี่ล้านกว่าอยู่ค่ะ ปัจจัยลงเด้อจีไว้ก่อน อืม นี่ค่ะ เห็น เห็นช่วงนาทีไหมคะเนี่ยวินาทีเนี่ยค่ะ
นี่คือการขอเลข โอ ที พี รอบที่สองละ
เออ อืม
รอบแรกก็สิบนาทียังไม่ได้ รอบที่สองสิบนาทีผ่านไปแล้ว
เออ
จะสี่นาทีแล้วยังไม่ได้
ดูของสาวอีสานสิ รอบที่เท่าไหร่ รหัส โอ ที พี ถึงจะส่งมาให้เนาะ ตอนนี้สิบนาทีที่สองละ สิบนาทีแรกไม่ได้ละ สิบนาทีที่สองไม่ได้ละ ตอนนี้เหลืออยู่หกนาที หกนาทีกว่าๆ เราลงทะเบียนกรอกข้อมูลมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะนี่เนาะ รอรหัสอย่างเดียว รอรหัส โอ ที พี ส่งมายังหมายเลขของเรา หกนาทีแล้ว เหลือ จะได้ยืนยันใหม่อีกรอบแล้วกันนี่ <laughs>
พอกันเนาะ
เออ อันนี้ อันนี้รอยืนยัน โอ ที พี รอบที่สอง เหลือสามสิบห้านาที วินาที
รอรหัส
รอรหัสยังไม่มา ยังไม่ได้ อันนี้คือรอบที่สองแล้วเนาะ ดูซิว่าถ้ายังไม่มาจะให้เรา
ต้องขอรอบที่สาม
ขอใหม่อีกรอบเป็นรอบที่สามด้วยค่ะบัดนี้ เหลืออีกสิบสี่วินาที
ลุ้นลุ้นสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งปิ้งเอา
นั่นยืนยันใหม่อีกครั้งค่ะ ไม่ได้
อ่า
<laughs> เออ
เริ่มใหม่อีกสิบนาที รอไปเรื่อยๆเนาะ
ใช
จนกว่าเว่ ลาจะหมด ถ้าไม่ได้ก็ต้องยืนยันอีก
ยืนยันอันนี้ โอ้รุ่นมาอันนี้รอบที่
สาม
สามแล้ว
เหลือสามสิบแปดวิสามสิบเจ็ด
ตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบหกนาที
รอมา
ลงทะเบียนตั้งแต่
รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงสี่นาทีเนาะ
สามรอบ จ้ะ
ตอนนี้หกโมงสามสิบหกนาทีละ รอรหัส โอ ที พี รอบที่สามแล้วเนี่ย จะขึ้นรอบสี่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อืม จะขอจะขอไปอีกเป็นรอบที่สี่ แต่ดีนะไม่ต้องได้กรอกข้อมูลใหม่เนาะ
ใช่
มันให้
ขอใหม่ได้เลย
ขอใหม่ได้เลยรอ
สองหนึ่งศูนย์โอ้
อีกครั้ง
ย รอบที่
ยืนยัน
รอบที่สี่แล้วนะเนี่ย
อันนี้รอบที่สี่แล้วเด้เนี่ย ตอนนี้หกโมงสามสิบเจ็ดนาที ขอรหัส โอ ที พี รอบที่สี่ อืมรอรหัสยืนยัน
รอต่อไปอีกสิบนาที
รอมันลุ้นกันว่าเราจะได้รอบที่เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ไปกี่แสนคนละ กี่ล้านแล้วหนุ่มเหนือ
เห็นสิเมื่อกี้สองล้านละ
สองล้าน สองล้านแล้วค่ะขณะนี้ไปแล้วสองล้านเด้อ
เดี๋ยว
อืมมึงสาวอีสานจะได้ ล้านที่เท่าไหร่ จะผ่านไหม รอรหัส โอ ที พี ลุ่นลุ่นค่ะลุ่น คนละครึ่ง รอรหัส โอ ที พี รอบที่สี่ รอต่อไป ตอนนี้สองล้านกว่าแล้ว ที่ลงทะเบียนได้ เวลา หกโมง จะสี่สิบนาทีแล้วเนาะ
ใช่
อืม
สามสิบเก้าแล้วตอนนี้
นะ รอต่อไป ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้
ผ่านแล้วตกลงเลยค่ะรับข้อมูล
ตกลง โอเค
เย่
ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้
ผ่านแล้วตกลงเลยค่ะรับข้อมูล
ตกลง โอเค
เย่